โอ้โห ถอยก่อนนะครับ มีแม่มด GL Gaming อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับ MINECRAFT Survival 1.19 นะครับ
โอ้
กับ Dodogun นะครับ เอาอยู่ไหนล่ะ
วิ่งไปหาไม้ก่อนเลย
จะสร้างบ้านอยู่ด้วยกันหรือแยกกันดีเนี่ย
รู้เหมือนกัน
ตอนนี้เราตัดไม้กันก่อนนะครับ
ของแป้ง
งั้นแยกบ้านกันอยู่หรือว่าไงดี
ดีกว่า
อะไรนะ
ดีกว่านะ
โอเค
อยู่เป็นส่วนๆ
อย่าห่างกันมากนะ
ห่างกันประมาณพันบล็อก
ก็นะครับ ตอนนี้ เราก็จะสร้างบ้านกันตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หาทางลงเหมืองก่อน เจอถ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวครับ พิกแอคกัน ไม่แน่อาจจะสร้างบ้านในถ้ำก่อนครับ ชั่วคราว
ค่ะ
เราต้องขุดทางลงนะครับ พอเวลาขึ้นจะได้สะดวก
หาหินยังคันแข็ง
ถ้าเจอถ่านก็ขุดไว้ก่อนเลยนะครับ มันมีประโยชน์มาก
ไป
ถ้าไม่เจอถ่านวันแรกก็เผาไม้เอานะครับ
โอ้ จะมืดหรือยังนะครับ จะมืดหรือยังล่ะ
ไม่รู้ ถ้าเจอแกะล่าไว้เลยนะครับ
แกะ แกะล่าแกะล่าล่าแกะ เราก็ต้องทำการล่าแกะถ้าเราเจอแกะนะครับ
เดี๋ยวนะ ทำทางขึ้นเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ หินกันเลยนะครับ ดาบ แล้วก็ pickaxe อันนี้เก็บไว้ก่อน เผื่อใช้เป็นเชื้อเพลิง เรายังไม่ได้หา ตอนนี้มืดแล้วนะครับ ทางเดียว เดี๋ยวขุดเหมืองทาง เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เออ ครับ
อะไรนะครับ
หลุดครับ
เดี๋ยวอินไว้
ฮีโร่บา
หลุดอันนี้หลุดหายไปเลย ตอนนี้ก็ระแวงนิดนึงนะครับ กลัวแบบมี creeper มาโผล่อยู่ข้างหลัง อันนี้ก็ขุดสูงจากหัวนิดนึงนะครับ พอเวลาขึ้นลงหัวจะได้ไม่ติด ก็เดี๋ยวจะตัดคลิปไปแป๊บหนึ่งนะครับ เผื่อมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยว โชว์ให้ดูนะครับ ตอนลงถ้ำตอนขุดเหมืองนี่นะครับ ก็นะครับ
อ่า
ตอนนี้ก็เหมือนจะได้ยินเสียงถ้ำอยู่ใกล้ๆนะครับ แต่ ตอนนี้ก็คือขุดหินได้64อันได้ copper กับ coal มานะครับ
อันนี้มืดแล้วผมอุดตัวเองก่อนเลย
เดี๋ยวเอาอันนี้มาใช้ก่อน ขุดจน pickaxe พังไปแล้วนะครับ เดี๋ยว ครับ crafting table ตรงนี้ ตอนนี้คุณกัน โดโดกันทำอะไรอยู่แล้วครับ
ปิดตายเลย ข้างนอก ข้างนอก monster เยอะเกิน ครับ
นี่เล่นในโหมดอะไร เดี๋ยวขอดูก่อน โหมด hard นะครับ ก็ไม่แปลกที่ monster จะเยอะนะครับ โอ้เสียงถ้ำแบบใกล้มากนะครับ เจอ lapis นะ เสียง monster ใกล้มากเลยนะ เหมือนจะอยู่แถวนี้ ก็นะครับ เดี๋ยว ตัดไปตอนเช้าเลยนะครับ ตอนขึ้นเหมืองครับ ครับ ตอนนี้นะครับ เจอถ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะบุกเลยไหม โอ้โห ถอยก่อนนะครับ มีแม่มด น่าจะไม่รอดนะครับ รอดอย่างเหลือเชื่อนะ เหลือครึ่งหัวใจ ก็นะครับ เดี๋ยวเราขุดลงอีกทางกันดีกว่า เดี๋ยวขออุดก่อน มันไม่ปลอดภัย
มา
ก็นะครับ คุณกันโดโดกันหลุดออกจากเกมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราขุดไปทางอื่นกันเลยนะครับ เพราะว่าอันตรายมากเลยนะครับ ถ้าแบบไม่ใช่แม่มดจะแม่นั้นเลย อันนี้แม่มด ก็เดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้ตอนเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาอาหารกันนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเอาของ มีแผนหนึ่งนะครับ ก็คือหาเบอร์รี่นะครับ เอ้ย น้องหมา น้องหมาจัดการแกะให้เรานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราทำ เดี๋ยวเราคราฟเตากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะทำโอเค ไม่ต้อง เดี๋ยวเราจะทำมันนั้นกันนะครับ ตัวแคมป์ไฟนะครับ มีประโยชน์มากเลยนะครับ แคมป์ไฟเนี่ย ใช้ย่างอาหารได้นะครับ ก็ Polar Bear ก็ถือว่าอันตรายนะครับ ไม่ได้อันตรายหรอกครับ บางครั้งอยู่กับลูกแล้วเราไม่เห็นลูกมันนะครับ แล้วยิ่งเลือดน้อยๆนะครับ แล้วโดนมันตีที ตอนนี้ กลับมายังครับ โดโดกันครับ ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ ออกมาได้แล้ว
แป๊บนึงนะครับ
ต้นนี้ยัง อ๋อ ยังขุดไม่หมด ยังตัดไม่หมด เราอยู่ใกล้ๆน้องหมาดีนะครับ ว่าพอมีอะไรก็ อย่าวางบล็อกนะครับ
เดี๋ยวเขาออกเข้าใหม่ก่อนนะครับ
โอเค ตอนนี้ของเราก็ย่างเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เราก็มีอาหารแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องคับเตียงกัน เดี๋ยวต้องไปหาแกะก่อน ทำนี้เดี๋ยวไปลงกันนะครับ รอโดโดกันเขานั้นก่อน งั้นเดี๋ยวเราสร้างบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวสร้างด้วย ชั้นแรกจะเป็นหิน ชั้นสองจะเป็น ไม้อันนี้ชื่อว่าอะไร สปูดแพลงนะครับ เดี๋ยวจะใช้โครงเป็นสปูดแพลง ไอ้สปูดแพลง เอ้ยไม่ใช่ สปูดปกติ สปูดล็อก เอานะครับ เราตัดต้นไม้ก่อนนะครับ ไม่เจอแกะแล้วนะครับ ฮัลโหลครับคุณโดโดกัน เดี๋ยวตอนนี้เราครับเตียงก่อน เดี๋ยวไป อ๋อ ไม่ได้ใช้โต๊ะครับ ครับเตียงกันเลย เอ๊ะ เดี๋ยว มีลูกหมีโพลาร์แบร์อยู่ตรงนี้ระวังนะครับ เปลี่ยนสีเตียงด้วยนะครับ
ขอโทษทีขอโทษที
ตอนนะครับ ตอนนี้กำลังนึกอยู่ว่าจะทำอะไรต่อดี เดี๋ยวครับกล่องก่อน
กลับมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวของ ที่แม่นั้นก็ใส่ไว้ก่อน ได้หินมาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเผื่อไป สร้างบ้าน งั้นเดี๋ยวสร้างบ้านกันเลยดีกว่า หาพื้นที่เรียบแล้ว อ๋อ ได้เนื้อมาเดี๋ยวเอาไปย่างก่อน เฮ้ย หรือว่าเราไปหาไบโอมอื่นกันดีไหมครับ ไม่นะครับ เดี๋ยว
ทำไม ตา
EP หน้าเราอาจจะไปหาไบโอมอื่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย